โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทรา
สวัสดีครับวันนี้วันปิยมหาราช 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2555 นะครับ วันนี้ท่านณัฐิยพรศรีสุบรรณนะครับ ท่านพัฒนาการจังหวัดพะเยา ได้นำเหล่าข้าราชการสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาทุกท่านนะครับ เข้าร่วมพิธี วันปิยมหาราช 23 ตุลาคม 2555 นะครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นที่รักใคร่อย่างล้นเหลือของพระสงฆ์นิกรชาวไทยและชาวต่างประเทศ ตลอดทั่วขอบขันธสีมา ปวงประชาราษฎร์ถือว่าพระองค์คือพระราชบิดาแห่งตน และพระราชบิดาแห่งประเทศชาติ รัฐบาลจึงประกาศให้วันที่ 23 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันปิยมหาราช และกำหนดให้เป็นวันหยุดราชการด้วย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สวรรคตเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2453 รวมพระชนมายุ 58 พรรษา ครองราชสมบัติเป็นเวลานานถึง 42 ปี และปีนี้เป็นปีครบรอบสวรรคต 102 ปี ของพระพุทธเจ้าหลวง
พระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ
อุตสาหกรรมจังหวัดพะเยาค่ะ
พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ ผู้กอบด้วยคุณูปการอันใหญ่หลวง ต่อปวงอาณาประชาราษฎร์ และพื้นแผ่นดินไทย ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่
พระราชบิดาแห่งตน และพระราชบิดาแห่งประเทศชาติ
ด้วยพระปรีชาญาณ เป็นรากฐานที่อำนวยประโยชน์ยิ่งต่อการพัฒนาประเทศ ให้เจริญก้าวหน้าเท่าทันนานาอารยประเทศ
พะเยาค่ะ
ทั้งด้านการปกครอง การบริหารราชการแผ่นดิน การศึกษา การสาธารณสุข ตลอดจนสาธารณูปการต่างๆ เป็นอเนกประการ พระราชกรณียกิจทั้งหลาย ล้วนก่อให้เกิดความบริบูรณ์พูนสุขแก่แผ่นดินไทย และด้วยพระวิเทโสวายอันสุขุมกว้างไกล ยังผลให้ประเทศไทย
ขอเรียนเชิญนายกร
รักษาความเป็นเอกราช
สุขสิริ
มาได้ตราบทุกวันนี้
รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาค่ะ
ด้วยความสำนึกตระหนักในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ปวงพระสกนิกร น้อมใจถวายพระราชสมัญญาว่าพระปิยมหาราช อันมีความหมายว่า
ขอเรียนเชิญอัยการ
มหาราช
คดีจังหวัดพะเยา
ผู้ทรงเป็นที่รักของปวงชน และทางราชการ ได้กำหนดให้วันที่ 23 ตุลาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันเสด็จสู่สวรรคาลัย เป็นวันปิยมหาราช เพื่อร่วมกันน้อมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ผู้ถวายพวงมาลา
สืบเนื่องมาตั้งแต่
พลตำรวจตรีชูชัย
พุทธศักราช 2453 จนกระทั่งถึงปัจจุบัน
ขุนคลังมีวล
วันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2555 นี้ เป็นวาระบรรจบครบ 102 ปี แห่งการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ
ขอเรียนเชิญจังหวัดทหารของพะเยาค่ะ
พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ข้าพระพุทธเจ้า และปวงพระสกนิกรจังหวัดพะเยา ขอน้อมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และพระเมตตาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ผู้ถวายพวงมาลาพลตรีชัยวัฒน์
ที่พระราชทานแก่เหล่าประชาชนชาวไทย
ธนารุณ
หากพระองค์เสด็จดำรงณสวงสวรรค์ชั้นใด ขอได้โปรดทรงทราบด้วยทิพยญาณถึงความสุจริตกตัญญูกตเวที ที่ปวงข้าพระพุทธเจ้ามีต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทั้งขออำนาจบุญญานุภาพพระบารมี แห่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระบรมมหากษัตริยาธิราชเจ้า จงโปรดทรงดลบันดาล
ภักดี
ให้เหล่าอาณาประชาราษฎร์และพื้นแผ่นดินไทย ประสบแต่ความเจริญรุ่งเรือง ผาสุขสวัสดิมงคล ตราบนิจนิรันดร์เทอญ